thank อีแพรแกใช้กับใครวะยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อ๋อกูรู้แล้วไอ้นิกกี้แน่เลยกูถามจริงมึงไม่กลัวมันหลอกเหรอวะมึงก็รู้ว่ามันอะเจ้าชูจะตายนิกกี้มันไม่เหมือนเมื่อก่อนมันเปลี่ยนไปแล้วมันมีแค่กูคนเดียวมันรักกูเว้ยกูก็รักมันกูเชื่อมันความรักอะต้องเชื่อใจกันอีแพรนี่มึงคบกับไอ้นิกกี้เหรอวะ แกจะไปไหนอ่ะมึงไม่เรียนเหรอวาแพรดูมันหูหนวกตาบอดไปแล้วแพรเอ้ยระวังเถอะน้ำตาจะเช็ดหัวเขาเป็ดของนีง้นะแพรนะนานบอกว่าจะมาคุยกันเฉยๆไง ก็นานลกขนาดนี้ใครจะอดใจไหวหรอไม่เอาถุงยางก็ไม่มีเดี๋ยวพลาดไม่ผ้าดหรอกมีวิธีอยู่อย่าเลยนะแสดงว่าไม่รักกันนะดิรักสิไม่รักจะมาคบด้วยทำไมล่ะคราวที่แล้วก็เคยให้แล้วไงรักกันก็ต้องมีอะไรกันด นก็ได้แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะสัญญาดูมัเป็นไรเพราะไทเจ็บเขาไเจ็บ คนจิตายอนู่นยังเป็นแล้วอีกมึงเป็นวะแพรเห็นนั่งจ้องมือถือทั้งวันไม่ตอบแล้วนี่ไอ้นิกกี้แฟนมึงเป็นไนแล้วกูไม่เห็นมันมากี่วันแล้ววะฮู้ว์มมนสิเป็นเดือนหรอบอกบ่เห็นมันมาหามึงนน่มึงอย่าพูดถึงมันได้ปะ อยู่ๆมันก็หายไปแม่งเฮ้ยจริงดิอยู่ๆมันก็หายไปเฉยๆเนี่ยนะตั้งแต่เมื่อไหร่วะมึงก็ตั้งแต่วันนั้นวันที่กูไปกับมันมันขับรถมาส่งกูกูเห็นมันเงียบๆไม่พูดอะไรกูเลยถามมันว่าเป็นอะไรมันก็ไม่ตอบพอกูลงจากรถมันก็ขับรถหนีไปเลยแล้วก็หายไปเลยแม่งนี่อย่าบอกนะ ว่ามึงกับมันได้กันแล้วอีบินมึงโยอะไรด้วยวะอ้าวไม่ปฏิเสธแปลว่าเกมใช่ไหมจริงเหรอว่าแพรแต่พวกกูสองคนอะเห็นพวกมึงคุยกันไม่ถึงอาทิตย์เลยนะเว้ยก็มันบอกว่ามันรักกูมันไม่เชื่อกูว่ากูรักมันถ้ากูไม่ให้มัน โหยกูจะด่ามึงว่าอะไรดีกับอีแนนแฟนเก่าห้องสามไอ้นิกกี้มันก็พูดแบบนี้เลยจริงเหรออีมินแล้วนี่มึงได้ป้องกันปะอีแพเอ้ยทำไมมึงทำแบบนี้วะถ้าเกิดท้องขึ้นมาจริงๆมึงจะทำยังไงกูก็เคยบอกมึงอยู่ ้ขพ่อคะ หนูขอโทษหนูสัญญาว่าหนูจะเล่าทุกอย่างให้พ่อฟังแต่วันนี้หนูไม่ไหวจริงๆครับพ่อ คุยกันอยู่เสมออยู่มียหรอเหือไงยยบอกเหตุหนาทุกคนผองไปได้ยี่แพอ่อย่าบอกนะว่ามึงผองขึ้นมาอีนี้กูจะมาคุยกับมึงนี่ไงกูไม่รู้ว่ากูจะทำยังไงแล้ว ผู้ชายอแม่งโคตรเร็วมากมึงคงพอจำได้ช่วงที่เราอยู่มสามมาคาแม่พอมันหัวกูปองแม่มานสนหลอกยังเลยมันมีแต่บอกให้กูไปเอาออกอย่างเดียวแล้วตอนที่มึงทำแท้งมันเป็นยังไงหรอวันนั้นไอ้แมนมัน มันขับมอเตอร์ไซค์ไปจอดหน้าคลินิกพอกูลงจากรถมันบอกกูว่าเสร็จแล้วโทรบอกเดี๋ยวมันจะมารับกูพูดว่ามึงไม่พาก,กูไปหรอมันบอกมันเป็นผู้ชายยังไงเขาก็ไม่ให้เข้าไปดูด้วยอยู่ดีมันบอกไม่ต้องเข้าไปหรอกเดี๋ยวใครจะเห็นเข้า บักฮาแม่งโค้นเลวเออเออเรื่องนั้นอะพวกกูรู้แล้วตอนนี้เอาเรื่องอีแพรก่อนพอมึงเข้าไปในคลินิกเถื่อนนั่นแล้วไงต่อกูกลัวมากมึงเจ็บมากไหมที่สุดเลยแพรมันเจ็บมากทรมานมากมกูไม่รู้จะบรรยายยังไง เลือดออกเยอะมากในหัวของกูคิดแต่ว่ากูจะตายไหมจะตายไหมทำไมมันเจ็บทรมานแบบนี้กูเข้าใจเลยว่าเงินคนก็นจะตายมันเป็นแบบนี้นี่เองไม่เป็นไรน้มิน้นมึงเล่าออกมาทั้งหมดเราจะได้หาทางออกให้แพ้มัน อีแพนตลอดเวลาตอนที่เขาเอาเด็กออกมาในสมองของกูคิดแต่เรื่องความปิดที่กูทำลงไปกูฆ่าลูกตัวเองกูบาปชาตินี้กูคงเป็นคนดีกับเขาไม่ได้โหมิน้นแล้วกูก็มาคิดสงสารแม่กูมากเห็นแม่ทำงานหนัก อยู่คนเดียวแต่กูดันมาทำแบบนี้กูไม่คิดว่ากูจะโง่แบบนี้ในชีวิตนี้กูไม่เคยเจออะไรที่เจ็บแบบนี้มาก่อนทั้งเจ็บกายทั้งเจ็บใจกูโกรธมากโกรธให้ตัวเอง ที่ปล่อยให้ผ่าดแบบนั้นมึงมึงจะต้องผ่านมันไปให้ได้นะชีวิตไม่ได้มีแค่ทางเลือกเดียวกูเชื่อว่ามึงจะต้องเลือกทางที่ดีใช้สติให้มากๆมึงยังมีกูเป็นเพื่อนอีไมค์ก็ด้วยพวกเราอ่ะ สัญญากันแล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราจะให้อภัยกันมือเข้าใจไหมอีแพรพแพรล้วขอคุยด้วยหน่อยดิ คงกดเรามากเลยเรารู้แต่ว่าต้องการอะไรเรารู้ว่าเรามันเร็วเราแค่อยากจะรับผิดชอบเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างเรารับผิดชอบเหรอเรายังเรียนกันไม่จบเลยเธอจะมารับผิดชอบได้ยังไงเธอมันก็แค่ผู้ชายหน้าตัวเมียงงที่หลอกฟันผู้หญิงโง่ๆอย่างเราแล้วทิ้งไปเธอจะมารับผิดชอบอะไรได้วะ ขอโทษนะที่พูดแรงไปก็นิกกี้หายไปเลยตั้งแต่วันนั้นคือความจริงเราไม่ได้หายไปไหนเลยเราแค่สับสนอนะแต่ที่จริงเราแอบ,บดูแกอยู่ตลอดเลยนะมันเหมือนมีอะไรบางอย่างทำให้รู้ว่าจะมีปัญหากเกิดขึ้นตามมาแต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่าผู้ชายที่สำนึกผิดได้แล้วคิดได้ คุณจะต้องทำยังไงแล้วนี่คิดว่าจะทำยังไงคูดเดือนไงแพรเราจะไปหาคูดเดือนกัน เราจริงๆก็ไม่ได้มีกฎห้ามนักเรียนที่ท้องมาเรียนรวมกับเพื่อนๆหรอกแต่ก็ไม่มีใครกล้าอุ้งท้องมาเรียนหนังสือหรอกคนที่ทำหนังนั้นได้จริงๆต้องกล้ามากแค่ไหนที่จะมาเรียนหนังสือโดยที่ไม่อายเพื่อนแพรรู้ใช่ไหมว่ามันจะเป็นยังไงนักเรียนที่เขาไม่เอาเด็กออกบางคนก็ต้องดอกเรียนไว้ไปคลอดลูกแล้วค่อยกลับมาเรียนใหม่ ส่วนคนที่เขาตัดสินใจลาออกจากโรงเรียนไปเขาก็ไปเลี้ยงลูกเองและวค่อยกลับมาเรียนกอสนองเอาไม่ไว่ายังไงก็ตามการเลี้ยงลูกไปด้วยการเรียนไปด้วยมันเป็นอะไรที่ลาบากมากและก็ยากมากไม่มีอะไรง่ายเลยมีบางคู่ที่ต้องออกจากโรงเรียนทั้งสองคนเพื่อไปเลี้ยงลูกแล้วก็ไม่กลับมาเรียนอีกเลยนึกภาพออกไหมเข้าใจครับครู มีทางหนึ่งที่ครูอยากจะให้ลองไปพิจารณากันดูถ้าเด็กที่พ่อแม่ไม่เข้าใจโดนไล่ออกจากบ้านก็สามารถไปขอรับความช่วยเหลือได้ที่บ้านพักฉุกเฉินไปขออยู่อาศัยที่บ้านพักฉุกเฉินจนกว่าจะคลอดหลังคลอดเสร็จบ้านพักฉุกเฉินก็จะช่วยเราเลี้ยงดูลูกและหาคนมาอุปการะลูกต่อไปหรือว่าถ้าเราอยากจะเลี้ยงลูกเองบ้านพักฉุกเฉินก็จะช่วยให้เราใช้ชีวิตได้อย่างปกติ นิกกี้ครับความกล้าหาญและความรับผิดชอบของเธอเป็นสิ่งที่ครูภูมิใจมากนะอย่างน้อยเธอก็ไม่ทิ้งปัญหาไว้ข้างหลังและไม่ปล่อยให้แฟนตกละกรรมลำบากรับข้อกรรมอยู่คนเดียวลำพงังผมจะไม่มีวันทําอย่างนั้นนะครับครูเราทุกคนใครบ้างไม่เคยผิดพลาดแต่เด็กๆคะเราต้อง move on กันต่อไปก้าวเดินต่อไปด้วยกำลังใจของตัวเราเอง มีสติมีปัญญาและไม่ว่าที่สุดแล้วเธอทั้งคู่จะตัดสินใจกันยังไงครูจะเต็มใจช่วยเหลืออย่างเต็มที่และเต็มใจมากที่สุด